ขอกราบสวัสดีนะครับให้พี่น้องชาว YouTube แล้วก็ FC เมิร์ดสุภูสุขนครับ อยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย อากาศสวัสดีไปยังเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ดไว้น้ำกันแล้วกันนะครับ อยู่กับหน้างานเหมาครับพี่น้องนะครับ เมื่อวานมาเฮ็ดไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่แหละพี่น้องประมาณ3 ชั่วโมง นะครับ วันนี้มาต่ออีกครับ หน้างานเหมา6 คันนะครับผม งานนั้นเรียบร้อยแล้วครับเหลืองานนี้นะครับ อันนี้กำลังไถเอาดินนะครับ ไถเปิดหน้าดิน เพื่อจะได้ดันง่ายๆนะครับผม ให้หน้าเงี้ยหวานหลาดพี่น้อง เนื้อที่2 งานนี่อยู่6 ไร่นะครับผม รวมกัน โชเฟอร์พักกินน้ำพักเบรกโฆษณา อันนี้เป็นคันแท้ที่ เพิ่นจ้างรถน้อยมาเฮ็ดนะครับผม นี่ อันรถน้อยเฮ็ดบ่ทันใหญ่ดอกครับอันมาใหญ่ตอนคนปั้นนี่ล่ะพี่น้องโอ้โห คักขนาดนั่งแน่พี่น้องเอ้ยคันแดน ขึ้นน่ะ อุ้ย ซื้อคิงนิ่ง นี่นะครับ มันจะเป็นห้อยรถแบบปาดแค่น้อยเดียวนะครับสองข้างอยู่ด้วยกัน แต่ว่าห้อยขาวๆใหญ่ๆนี่แหละ บักจกป่านเนาะนะครับผมโอ้แน่นอนครับเจ้าของหน้า เพิ่นดูขนาดนะครับ ของแท้ นะครับผม ยาวต่อแล้วครับบาดนี้ อยู่กับหน้างานส้นทางบ้านคูเมืองเช่นเคยครับ แต่สงสัยจะได้ดึงเมียบ้านจัก 3-4 มื้ออยู่พี่น้องงานทางพุ่นอยากเขียวอยู่นะครับงานทางบ้านเจ้าของ เพิ่นเขียวอยากเฮ็ดแล้วนะครับแล้วต้องไป เฮ็ดให้เพิ่นจักมื้อก่อนเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็มีอยู่ครับเรื่อยๆนะครับผม อาศัยว่าได้เฮ็ดเรื่อยๆครับว่าแต่ได้ออกซุมื้อนะพี่น้อง <laughs> สิงานน้อยงานใหญ่ นะครับ เฮ็ดหมดพี่น้องเอ้ย นะครับว่าแต่ได้เงิน <laughs> ว่าไปนะครับ ตอนนี้นะครับซื้อรถมาก็ต้องมาทำมาหากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวนะครับผม พอได้จุนเจือครอบครัวนะครับพอได้หาได้สิบก็เอานะครับ ก็ได้กินอยู่ ญ้อนเพิ่นหลายเต๋อล่ะพี่น้อง นะครับ บ่ธรรมดาเดะนี่ ดันแล้วครับน่าสิดันลงมาฝั่ง คันคูใหญ่ใหญ่ล่ะพี่น้องว่าฝั่งนี้มันคุ้มหลาย นะครับ ส่วนคันแทฝั่งทางกระติกน้ำนี่ อยากนอนนะครับผม เดี๋ยวจะ เข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยพี่น้องอยู่ไกลโพด นี่ มาแล้วพี่น้องบัดนี้ ย่างไกลเติบ ความยาวไร่นาว่าแม่น300หา400เมตรได้อยู่พี่น้องเอ้ย ไกลเติบมึงเนี่ย พู้น <laughs> ยาวอาดลาดพี่น้อง อาจจะไล่ดินลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะมันไกล เจ้าของนามาแล้ว สั่งงานนิดหน่อยนะครับ พ่อใหญ่นี่ล่ะพี่น้องผู้ปั้นคันแท คักขนาดเนาะ <laughs> ของแท้นะครับผม พู้นน่ะ เอ้ย เอาตกไม้พู้นล่ะพี่น้อง กว่าเดิม แดดกำลังร้อนพี่น้อง อากาศเริ่มกลับมาอุ่นแล้วนะครับผม ในยามเช้าก็อยากหนาวอยู่ อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับผม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ